วันนี้ตอนแรกก็จะพอละว่าจะทำบันทึกแค่2คลิปอะฮะ แล้วเราก็ไปเจอคลิปหนึ่งเว้ยมันทำให้เราเก็ตไอเดียขึ้นอีกอันหนึ่งละ ก็จริงๆแล้วอะการตื่นรู้จริงๆมันไม่ต้องเข้าถึง ด้านจิตวิญญาณเลยหรือพลังงานจักรวาลเลยมันอยู่ที่ตัวเราเลือก ตัวเราเลือกอะไรอะถ้าตัวเราเลือกสิ่งที่เป็นขยะเข้าร่างกายมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นแนวบ่นนิดนึงนะฮะ <laughs> อย่างที่บอกบันทึกก็จะเขียนอะไรก็ได้ มันจะเป็นแนวแบบ เราอะเลือกขยะอะไรในร่างกายเพราะจริงๆอะยุคนี้มันคือถ้าพูดตรงๆมันคือยุคแห่งการตื่นรู้อะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันช่วยทำให้เราหาข้อมูลได้เยอะขึ้น ซึ่งพอข้อมูลเยอะขึ้นเราก็เลือกได้นี่ว่าเราจะเอาอะไรเข้าตัวอย่างเช่นเรื่องบางเรื่องทำไมเราเอาดราม่าเข้าตัวเพราะเราสนุกไง เราเลยเอาดราม่าเข้าตัวพอเจอคนบางคนเข้ามามันก็เลยเกิดดราม่านั่นนี่นู่น เพราะว่าการที่เราอะได้มีคนที่โดนกระทืบหรือมีคนที่โดนจมแทบเท้าเราทำให้เรารู้สึกถึงมีอำนาจฮะหรือคนที่แตกต่างกับเราโดนอะไรสักอย่างที่เราไม่ชอบ ทำร้ายนั่นแหละ มันคือความที่ เป็นโทษของยุคนี้ก็จริงแต่ว่าก็มีประโยชน์ของเขาก็จริงก็คือคนเราอะ ถ้าเลือกถูกอะเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะไม่ได้แบบว่าเลือกว่าอะไรฝั่งถูกฝั่งผิดเอาเลือกที่ตัวเองพอใจอะ แล้วเข้าใจว่ามันคืออย่างนั้นมันคืออย่างนี้นั่นแหละเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ตอบโต้ตัดสินในการที่ เราจะไม่แบ่งภาคไม่ให้แบ่งภาคไม่ได้แบ่งแยกฮะว่าอันไหนดีอะไรไม่ดี พอเข้าเส้นทางนี้เราจะเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วความเป็นธรรมชาติของชีวิตอ่ะมันคือการที่เราเลือกแล้วเราพอใจตรงนั้นหรือเปล่าถ้าไม่พอใจก็แค่เปลี่ยนทางแค่นั้นเอง มันไม่มีหรอกถูกผิดเพราะว่าถ้ามันผิดมันก็จะเป็นทางให้เราไปต่อฮะเหมือนเรื่องที่เราพิมพ์ <laughs> เราก็ได้เรื่องเล่าไงอ้าว ถ้าเราไม่ได้นี่ก็พวกคุณทำเราเองเราก็เล่าในมุมของเราเอง ใช่เพราะว่ามุมเรามันก็คือมุมเราอะ <laughs> ก็นั่นแหละอย่างที่บอกอะ เราก็เล่าได้เราก็มันเป็นกรณีศึกษาได้ว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้ไงด้วยกันอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะเลิกเล่าแล้วเพราะว่าการที่อยู่กับกฎจักรวาลนะฮะอะไรซ้ำๆมันก็จะเกิดขึ้นอีกเราก็ต้องปล่อยวางแล้วเราขอบคุณแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นเสียงเราจะได้ดูเหมือนจริง <laughs> มันจะได้ดูจริงใจ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ยินหรอกคือเราไม่ได้เฟกอะนะเราขอบคุณจริงๆจากพลังงานข้างใน ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาว่าเราทำให้เราได้เห็นจุดที่เราจะต้องแก้ไขขอบคุณจริงๆนะครับคนที่บล็อกไปคนที่ unfollow ไปขอบคุณครับที่เคยมาตามเรามาสนใจเราขอบคุณนะถึงเวลาไปก็ต้องไปเราไม่ห้ามทุกคนหรอก แล้วแต่มุมมองฮะมุมมองทุกคนก็คือชีวิตของตัวเองอะ คุณมองเราอย่างนี้เราก็ยอมรับเพราะว่ามันเป็นชีวิตเราเราจะโดนมองยังไงก็ได้ ถ้าเราไม่ยึดติดกับรูปลักษณ์หน้าตาหรือชื่อเสียงอะเราก็ชอบ เราก็รู้เลยว่าเราก็หาประโยชน์จากตรงนี้ได้นี่หว่าเราไม่จำเป็นว่าต้อง เฮ้ย ฉันโดนดราม่าให้ต้องดราม่าตามไม่ เราก็ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆนะแบบว่า เราเข้าใจแล้วการปฏิเสธก็เรื่องปกติฮะ ยอมรับความจริงเท่านั้นเอง เพราะว่ายุคนี้มันยุคแห่งการตื่นรู้แล้ว เราแค่ เปลี่ยนความเชื่อตัวเองนิดเดียวมุมมองให้กว้างขึ้น เนี่ยเชื่อว่าทุกคนอะทำได้ตามที่จะทำได้ เราจะไม่ให้กำลังใจว่าสู้ๆอะ <laughs> เราจะกำลังใจว่าหาตัวเองให้เจอฮะและเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นเราจะไม่ว่าใครอย่างที่บอกอะเราจะพอเราเข้าใจตัวเองเราจะไม่ท้อกับตัวเองเราจะไม่ว่าตัวเองไม่โทษตัวเอง หรือว่าเราจะให้ ความช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ไม่ใช่ว่าช่วยจนเราตายเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาทำบันทึกต่อใช่ไหมเราก็แบบ ดูไพ่ให้แม่เราเพราะแม่เราเขาเครียด แม่เราทำงานเครือข่ายอ่ะ อย่างที่เราเล่าไปยังว่าลืม <laughs> นั่นแหละแล้วเขาแบกมากเกินไปไงไพ่ขึ้นมาเตือนเลยมี10ไม้อยู่ในนั้น ก็คือเขาให้1ดาบเลเวอร์10ไม้แล้วก็พลังงานของอัศวินดาบมาเป็นใต้สำรับ ซึ่ง ใบแรกก็คือ1ดาบให้ตั้งมั่นเพราะว่าแม่เราอ่ะเขาก็ศึกษาอันนี้เหมือนกันแต่ว่าใช้หลายคนเกินให้ตั้งมั่นแค่คนเดียวให้ตั้ง1ดาบก็คือเรามีดาบเดียวเราฟันฉับทีเดียว ใช่แล้ว แล้ว เรา ก็ต้องมองทุกอย่างเป็นความรักฮะทุกอย่างมันคือความรักอะ lover ไม่ใช่แค่หมายถึงแค่คนรักอะความรักถ้าเข้าใจด้านจิตวิญญาณอะความรักมันจะเป็นรักไร้เงื่อนไข พลังงานความรักอะเป็นพลังงานที่ สูงกว่าให้โลกนี้ จะให้คำนิยามมันได้ โลกนี้นิยามความรักว่าจะต้องผูกติดมัน จะต้อง เป็นรูปธรรมซึ่งไม่ใช่เลยความรักก็เป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งอะฮะ ถ้ามองเขาเป็นอารมณ์เขาไม่มีค่าอะไรเขามีค่าแค่เราแต่คนอื่นอาจจะไม่มีค่าก็ได้ เพราะความรักอะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็10ไม้มันคือการที่เราแบกอะไรไว้เยอะเกินไป นั่นแหละมันคือการแบกจริงๆเพราะว่าแม่เราอะแบกคนไว้เยอะเกินแบกคนที่จะช่วยไว้เยอะเกินแล้วก็ อัศวินดาบใต้สำรับคือการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วใช่ ก็คือพอเขาแก้จุดตรงนี้ได้ฮะทุกคนมีจุดติดอยู่แล้วพอเจอจุดติดของตัวเองอะแก้มันได้เสร็จเราจะแรงเหมือนรถอันนี้คือคำที่ พี่ที่เรารู้จักเขาพูดมาให้เพราะเราไปดูไพ่กับเขามาเขาบอกว่า เนี่ยถ้าเรารู้จักอะจุดที่เรายังติดอยู่อะแล้วถ้าเราจูนได้มันจะเหมือนรถเลยมันจะเร็วเร็วแบบหยุดไม่อยู่ก็จริงๆฮะตอนนี้ก็เราก็เริ่มเห็นจุดติดแล้วเราก็แก้ไปนั่นแหละ เพราะว่าทุกคนมีจุดติดของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อเราก็ได้อย่างที่บอกอะ ทุกคนต้องหาทางของตัวเองฮะเราก็หาทางเราอยู่เหมือนกัน เพราะว่ายังไงเส้นทางจิตวิญญาณไม่ใช่เส้นทางที่แข่งขันกันนะฮะ มีแค่คนมาก่อนมาหลัง เพราะยังไงแล้วอ่ะการที่มาก่อนมาหลังก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคนเพราะว่าจิตวิญญาณของทุกคนต่างกัน อย่างที่บอกอะ จะไม่เข้าเส้นทางจิตวิญญาณหรือว่าจะอยู่ทางวิทยาศาสตร์ ก็ตื่นรู้ได้แค่เลือกให้ถูก ถ้าคุณไม่เลือกให้ตัวเองมีคนอื่นมาเลือกให้คุณต้องยอมรับแล้วกันว่า เราจะต้อง เจอกับสิ่งนั้นจริงๆถ้าอย่างเราโดนมองว่าเอ้ยหลอกตัวเองหรือเปล่าคุณทำไมคุณหลอกตัวเองอะแล้วแต่คุณฮะเรารู้ในพลังงานเราว่าเราเลือกแล้วอะ เราไม่ทุกข์กับทุกสิ่งเพราะว่าเราเข้าใจมันแล้วไง ทุกสิ่งทุกผ่าน <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันไหลผ่านเรา ความสุขความทุกข์ สุขที่สุขที่สุดก็คือไม่ยึดติดสุข ทุกข์ เป็นความสุขได้เพราะเราไม่ยึดติดมัน นะแค่นี้นะโอเคของวันนี้ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับถ้านึกอะไรออกอาจจะลงบันทึกใหม่ <laughs> สวัสดีครับ